สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube และก็แฟนเพจ เจเล่จัดให้ หรือว่าเจเล่ถ่ายไปเรื่อยทุกท่านนะฮะ วันนี้พามาดูรถตัดอ้อยครับผม โดยรถไถนิสสันจอนเดียร์ ห้าศูนย์หกห้า อี นะฮะ ตอนนี้ตัดอยู่ข้างโรงงานน้ำตาลเลยนะฮะ สกลนครครับผม พามาเบิ่งเบิ่งดูครับบ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อเด้ครับ เคยเห็นแต่แบบตัดเป็นท่อนครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง แบบเป็นลำคือเก่าครับนี่เพิ่นตัดได้ไปหลายเติบแล้วครับ เป็นลำเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลียร์ครับ มันมีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ กำลังสิดันก้อนหินออกครับ เพราะว่าก้อนหินเดี๋ยวไปถึงใบมีด อันตรายครับ ใบมีดหักหรือว่ากระเด็นใส่คุณ มันสิก่อให้เกิด อุบัติเหตุอันตรายครับ ต้องเอาก้อนหินออกให้ได้ครับ เพราะว่าป่าอ้อยสวนอ้อยมันก็สิมีก้อนหิน บางที่เราบ่เห็นนะครับ มันสิบ่สามารถไปถ่ายใกล้ๆได้นะครับ เพราะว่า ในจังหวะที่เพิ่น ในจังหวะที่เพิ่นตัดนะครับ ใบมีดมันมีค่อนข้างแบบ หมุนเร็วนะครับ เพื่อใบมีดไปกระทบก้อนหินแล้วบัดนี้ก้อนหินมีโอกาสกระที่จะกระเด็นมาใส่เราได้นะครับ มันบ่สามารถที่จะไปถ่ายแบบจังหวะไกลๆได้ครับ ก็เลยถ่ายแบบนี้ให้เบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่า เออถ้ามีโดรนถ่ายนี่บินถ่ายไปนำนี่โอ้จะคักขนาด ถ่ายไกลบ่ได้ก็ถ่ายไกลเอานะครับ หลายพื้นที่ก็สิมีอยู่ดอกครับ แต่ว่า จังหวัดสกลเพิ่งมีปีนี้ครับ ปีแรกครับ แต่ก่อนมันสิมีแต่แบบ รถตัดที่คันใหญ่ๆนะครับ แบบเป็นท่อนสั้นๆนะครับ อันนี้ตัดแล้วยังเป็นลำคือเก่าครับผม ตัดแล้วเป็นลำคือเก่านะครับ เคลียร์พื้นที่เคลียร์สวนให้สะอาดก่อนครับบ่ให้มีก้อนหินครับ เพิ่นก็สิมีคนงานย่างเลาะเบิ่งก่อนนั่นล่ะครับ แต่ว่าบางอันมันก็ก้อนใหญ่นะครับ แป๊บเดียวครับบ่ถึงสิบนาทีครับตัดไปได้ เกือบงานหนึ่งแล้วครับ เอาละครับเริ่มตัดแล้วครับผม ทำงานแล้วเครื่องทำงานแล้ว ตัดลงมาเป็นลำคือเก่าครับ โอ้รับน้ำหนักได้หลายนะครับ สำหรับกระเช้ากระบะ เครื่องตัดครับประมาณห้าร้อยโลครับเพิ่นว่าครับ ฝีมือคนไทยนะครับเครื่องนี้ครับ ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ ถ้าเบิ่งจังหวะเทอ้อยครับ อ้อยแถวหนึ่งคลองหนึ่งได้เทแถวหนึ่งพอดี เทแล้วครับเทแล้ว เทออกแล้วนะฮะ โอ้เหลี่ยมตาฮอนแดด ต้องถอยเอาถอยเอานะครับสิแล่นอ้อมบ่ได้คือไถนานะครับ ไปสุดคลองหนึ่งแล้วก็ถอยมาเอาครับ ใบมีดอยู่ข้างขวาครับ รู้สึกว่าก้อนหินหลาย เอาอีกแล้วเริ่มอีกแล้วครับ อ้อยแปลงนี้ค่อนข้างงามนะครับ สูงประมาณสามเมตร สูงประมาณสามเมตรกว่าถึงสี่เมตรนะครับ ตัดแล้วครับตัดแล้ว อือ ก้อนหินหมดหรือแนวไหน ก้อนหินหลายครับ <laughs> เอา <laughs> ถ่ายคลิปจักหน่อยครับ
หน้าจอเด้อสร้างหน้าครับ
<laughs>
มันงามๆบรรยากาศอ่ะ
ครับ ตัดเร็วบ่ได้ครับเนื่องจากก้อนหินหลายครับผม ก้อนหินหลายซะเหลือเกินครับ ตัดแล้วตัดแล้ว สุดยอดครับ อี พี นี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากแดดคักขนาดครับยืนตากแดดครับบ่ได้เอาลมมาครับ อี พี ต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ อี พี ต่อไปจะไปถ่ายหยังครับ ตามช่องเลยครับเจเล่ถ่ายไปเรื่อยครับเห็นหยังถ่ายนั่นครับซัมเมอร์ปีครับ อ่ะโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ